สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ ในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ใน mod Azeroth Call Prulu Hyperwar เช่นเดิมนะ โดยในวันนี้นะเราก็กลับมาอยู่ในเกมประเภททีมกันอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งเราอยู่กับคุณอาชาวชานะฮะ คุณ อาชาวชาเล่นเป็น Night Elf สีเขียวนะครับผม ตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับคุณกาลาฮันนะฮะเล่นเป็น Protoss สีชมพูอ่อนนะฮะ แต่ว่าผมก็จะเรียกว่าสีชมพูไปเลยแล้วกัน มันเข้าใจง่ายดีนะ มันไม่ยาวด้วยนะครับ สีชมพูนะฮะกาลาฮัน ทีมงานฝั่งซ้ายล่างนะครับ คุณเดดล็อกนะฮะเล่นเป็นเผ่ามนุษย์ เป็น human นะฮะสีส้มนะครับผม โอ้โหลงแก๊สอย่างไวเลยนะ หลังจากที่ลงฟาร์มแล้วเรียบร้อยนะฮะ เฮ้ยแปลกๆนะเนี่ยทำไมมาสร้างฟาร์มตรงนี้ อย่าบอกนะว่าจะ wall แต่ว่ามัน เออช่างมันเถอะ <laughs> นะอ่ะตรงนี้นะครับก็คุณ SR Estrada ต้องอ่านว่าไง Srestrada อ๋อ Srestrada นะฮะหรือว่า Sir Estrada Estrada เรียกว่า Estrada แล้วกันนะ เล่นเป็นเผ่ามนุษย์เช่นกันนะ แต่เป็นมนุษย์สีแดงนะครับ เป็นเผ่ามนุษย์ไซไฟนะฮะก็คือ Terran จาก StarCraft 2 แหละ <laughs> อันนี้เป็นมนุษย์ยุคกลางนะฮะ อันนี้เป็นยุคอนาคตนะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ใน map โอไมครอนเช่นเดิมนะฮะ เป็น map ยอดนิยมเลยนะของการเล่น mod นี้ประเภททีมนะครับผมเราเริ่มทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว เราก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ โอเค ฝั่งสีโอ้สีชมพูเปิด forge อย่างเร็วเลยนะกาลหันคุณคิดจะเล่นอะไรครับเนี่ย Cyber Core Pylon ยังไงล่ะครับเนี่ย จริงๆถ้าหากว่ารีบลง forge ขนาดนี้นี่น่าจะเล่น Cannon Rush นะ อันนี้อะไรเนี่ย Probe โอ้โหเล่นน่าจะเล่นยากแล้ว โอ้โหฝั่งสีแดง สร้าง barrack ต่อเป็น Tech Lab นะ เอ๊ะเอ๊ะอันนี้อะไรนี่ Shadow Cloak Animal Reaper to become อ๋อทำให้ Reaper สามารถ ล่องหนได้ในตอนกลางคืนนะฮะถ้าไม่ได้โจมตีนะครับ แต่ถ้ากดโจมตีเมื่อไหร่ก็ มันก็จะไม่ล่องหน โอ้ เป็นอัปเกรดที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้มัน balance กันนะ <laughs> ประมาณนั้น อ่ะตรงนี้ไว้ครับฝั่งสีส้มเปิดด้วย Doriel Mage Font นะฮะ เป็นArchmage หรือว่า Archmage น่าจะ Archmage นะ Archmage ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะออกเสียงนี้แหละ โอ้โห Mass Teleport โอเค ulti เป็น Mass Teleport นะฮะ ก็คือ Teleport หมู่นั่นแหละ กลับบ้าน กลับช่องอะไรประมาณนี้ แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มโอ้ส่ง Archmage ออกไปก่อนนะ แล้วก็ขยาย base 2นะครับณจุดนี้เลยนะเอ๊ะเดี๋ยวนะแบบนี้มันเป็น map อ๋อ เป็นสถานีลอยฟ้านะฮะ โอเค มาใส่กันอย่างนี้เลยนะ แล้วตรงนี้ อ้าว ปะทะกันแล้วนะครับ ฝั่งสีส้ม เรียก Water Elemental ออกมารับ damage ก่อนนะฮะ แล้วก็ตายไปนะครับ แลกกับ Huntress ซึ่งดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะฮะ โอเค ฝั่งสีเขียวนะครับ ส่ง Keeper the Grove นะครับบันดาร่าอีกแล้วนะครับผม วิ่งตามเลยนะครับ แต่ตรงนี้เข้ามาแล้วนะฮะ ยังไงครับ ใส่กันอย่างนี้ root เอาไม่ root นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ root ใช้ skill เรียก Treant นะครับ Force of Nature นะฮะระยะเวลา 60 วิเลือด 300 โอเค ตรงนี้ อ้าว base 2 cancel ไปนะครับ ไม่ได้นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงไว้ครับ ลงบังเกอร์ปิดบ้านไว้นะครับ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวไหลเข้ามาแล้วครับ แล้วคุณไม่ดึงทหารเข้าบังเกอร์อย่างนั้นเลยครับ ก็เกือบตายนะฮะ แต่ว่าบังเกอร์นี้แตกแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับผม พูดปุ๊บแตกปั๊บเลยนะ ฝั่งสีส้มยิงจากด้านบนหน้าผานี่อย่างชิลเลยนะฮะ เป็นภาพที่น่าดูชมสุดๆเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงฮะ โอเค อ้อมมาจุดนี้ ตรงนี้ใส่กันต่อนะครับ ฝั่ง โอ้ย ฝั่งสีเขียวนี่ก็รุกแบบหนักมากเลยนะ เรียก Treant ออกมานี่เยอะมากเลยนะ จังหวะดีนะครับ เอามีฝั่งสีชมพูมาแจมนะครับ ส่ง Zealot เข้ามานะ Zealot ก็มาอีกคนหนึ่งแล้วตรงนี้อะไร โอ้ทำ proxy อย่างนี้เลยเหรอ proxy gateway น่าจะเป็น proxy warp gate นะครับ จังหวะนี้มี Twilight Council กำลัง research charge ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีส้มยังไงครับ ต้องดึงคนงานมา จับแปลงร่างเป็น militia นะฮะ militia ทหารอาสานะครับ แล้วตรงนี้โอ้ยสงครามคนงาน <laughs> อย่างดุเดือดนะครับผม โอ้โห เป็นภาพที่ขอไปทำหน้าปกนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ Zealot ไปด้วยนะครับผม ฝั่งสีเขียวนะครับ ต้องถอยแล้วครับ แล้วตอนนี้สีชมพูก็ถอยด้วยเช่นกันนะ โอ้ มี Footman ด้วย Brilliance Aura Increase Mana Regeneration ไม่เกี่ยวนะ Footman ไม่มี mana นะ โอ้โห ก็ยังดีนะครับ ที่ฝั่งล่างนี้ <coughs> สามารถป้องกันบ้านตัวเองไว้ได้นะฮะ แต่ว่าจะทำให้ฝั่งสีส้มนี่ economic ล่าช้าไปแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาต้องเอาคนงานมา อะไรนะ เอาคนงานไปสู้นะครับเมื่อกี้ ตรงนี้ Transmutation Mine เหมืองเล่นแร่แปรธาตุนะฮะ แปรจากอะไรนะ แก๊สเวสตีนไปเป็นทองนะ แล้วตรงนี้ โอ้ ลง Blacksmith เป็นตัวอัปเกรดนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มก็ลง base 2อีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้ Long Rifle โอ้ เพิ่มระยะยิงให้กับ Rifleman นะครับ นี่แหละ unit Rifleman นี่ถือว่าเป็น unit ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะของเผ่ามนุษย์นะครับ เวลาที่เอามาเล่นสู้กันกับฝั่ง StarCraft อย่างนี้นะ โอเค <coughs> ฝั่งสีชมพูจะเล่นยังไงต่อครับ อัปเกรดบวก1กำลังมานะฮะ warp gate มา อุ้ย Dark Templar อ้าวเขาเล่นสาย DT เหรอเนี่ย เขาไปลงไว้ตรงไหนอยู่นี่ใช่ปะนี่ไง Dark Shrine นะ มาแล้วครับ อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมก็ได้นะ เพราะว่าฝั่ง Warcraft นี่มันกว่าจะมี Detector ได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างนานนะ ต้องสร้างเป็นArcane Tower นะ นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ Magic Sentry Magic Sentry นี้ต้องอัปเกรดจาก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะต้องอัปเกรดจาก Sanctum นะ Sanctum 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 ไหนวะนี่ไง Arcane Sanctum นะนี่ไง Magic Sentry จริง ๆ ด้วยนะ โอเค ส่วนฝั่งสีแดงนี่ก็จะง่ายหน่อยนะฮะ มีสแกนนะครับนี่ Orbital เข้ามาสแกนได้เลยนะนี่มีอยู่ 2 หลังเลยนะครับ แต่หลังนี้ Energy ไม่พอนะ หลังนี้ก็ไม่พอ โอเคพอแล้ว แต่เขาจะใช้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงมารวมตัวกันนะครับ โอ้ Marine กับ Siege Tank นะฮะ composition แบบคลาสสิกสุดๆเลยนะครับ ของฝั่ง Terran นะครับ เคลื่อนทัพออกไปแล้วนะ เอายังนะยังแค่ย้ายตำแหน่งนิดหน่อยนะ ส่วนฝั่งสีส้มว่ายังไงครับ XP bonus your hero gain 15% extra experience ได้รับ EXP เพิ่มขึ้น 15% โอเค แล้วสแกนดูอะไรเนี่ย สแกนดูกลาง map นะครับ เจอตรงนี้นะครับโอ้โหปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ ฝั่งสีเขียวมี Glaive Thrower ด้วยนะฮะ ยิงอัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ฝั่งสีชมพูไหลลงมาจากด้านบนนะครับ มี DT ด้วยนะครับ วิ่งเข้ามาแล้วครับ ไหนขอดูมุมมองของ ฝั่งนี้ เอ๊ะทำไมเขามองเห็นเขามี detector เหรอ อ๋อ นี่ไงใช่ไหม Arcane Tower เป็น detector อ๋อ อัปเกรด อ๋อ Magic Sentry มีแล้วนะ โอเค ชัดเจนนะครับ แต่ว่า base 2นี่ไม่น่ารอดแล้วครับ ฝั่งสีส้มกองทัพหายไปแล้วนะครับ โอเค โอ้คราวนี้จะเล่น Mountain King นะMountain King เนี่ยก็เป็นตัวแทงที่ดีนะ เป็นตัวแทงตัวทำ damage ด้วยนะครับ เน้นไปที่การ stun นะฮะ เขาจะใช้ skill อะไรนะ Storm Bolt อันนี้โยนค้อนไป แล้วก็ Thunderclap อันนี้ทุบพื้นนะฮะ อันนี้ก็ โอ้โห ชัน Attack will do 25 bonus damage อ๋อ ถ้าโจมตีแล้วจะมีโอกาสที่จะทำ damage เพิ่มขึ้น 25 แล้วก็ stun ศัตรูด้วย 2 วิ โอเค อันนี้อวตารแยกร่างเพิ่ม status โอเค ulti ก็จะเดือดๆหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย จังหวะนี้นี่ก็กำลังจะเดือดนะครับ มี Archon แล้วนะ ฝั่งสีชมพูเข้าไปเจอ Siege Tank ยิงอุ้ยไม่ถอยนะ ทีมงานฝั่งบนเข้าใส่นะครับ Siege Tank ไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงมีการลงบังเกอร์ไว้ด้วยนะครับ ไม่น่ารอดนะฮะ จังหวะนี้ยังไงล่ะครับ ไปแล้วนะครับบังเกอร์ เอา Archon เข้า tank เอา Zealot เข้า tank เลยนะจังหวะนี้ Zealot ก็มีอัปเกรดชาร์จแล้วนะครับ วิ่งเร็วนะครับ ตรงนี้ Mountain King เอ้าโดนล้อมหน้า เอ้าไม่ได้ล้อมนี่หว่าอุ้ยแต่ว่ามี Archer คอยยิงจากด้านล่างด้วยนะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงออก Liberator มานะครับ Liberator ว่ายังไงครับ กลาง Defender Mode นะครับผม โอ้โหแล้ว damage เยอะมากนะครับ ยิง 2 ทีแตกนะฮะ Archer ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีชมพูไหล สีชมพูกับสีเขียวไหลเข้ามาที่บ้านฝั่งสีส้มแล้วนะฮะ ตรงนี้มีการแยกกองทัพมาเล่นฝั่งสีแดงด้วยนะฮะ กองทัพ Zealot นะครับของฝั่งสีชมพูนะคุณกาลหันนะครับ โอเค Deadlock สีทุย Deadlock สีส้มไปแล้วนะครับผมไม่ไหวนะครับ แล้วตอนนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงก็ไปด้วยเช่นกันนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ อย่างเดือดเลยนะฮะฝั่งทีมงานฝั่งบนเข้ามาทีเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะฮะทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณอาชาวชาฝั่งสีเขียวนะครับแล้วก็คุณกาลาฮันฝั่งสีชมพูนะอย่างที่เห็นนี้นะครับผม โอ้โหดุเดือดนะฮะเกมประเภททีมเกมนี้นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ